สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่น รสน. เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดโซยุนะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่าน คำนวณได้ 247 นะครับ หวยออก 563 ทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุด หลุดไป 1 เข้า 2 งวด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับ แอดโซยุคำนวณได้ 803 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1 เมษายน ตามนี้นะครับ เด่น รสน. แบบ 3 ตัว งวดใหม่ได้ 803 ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดสาริกา งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์เข้า 2 ตัวทุกท่าน ก็คือเลข 3 กับเลข 6 นะครับ หวยออก 563 ทางเดินเลขของอาจารย์ 7 งวดหลังสุดหลุดไปเพียงงวดเดียวทุกท่าน ตามที่เห็นนะครับ ทางเดินเลข สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมก็คือ 346 ทุกท่าน 346 สถิติเข้าเพียบเลยนะครับ เด่นบนแบบ 3 ตัวของแอดสาริกา วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1 เมษา 68 ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดนางฟ้าราศีมังกร งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 3 นะครับ ที่เข้าหลักหน่วย หวยออก 563 ทางเดินเลขของอาจารย์ 6 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ ใครถามหางวดใหม่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 1/4 2568 แอดนางฟ้าคำนวณได้ 019 นะครับ 9 ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 บนเลขเด่น 3 ตัวพื้นหลังสีขาวสูตรนี้ ของอาจารย์คูเมืองงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 6 3 9 ก็จะมีเลข 6 นะครับเข้าหลัก 10 แถมหลักหน่วยมาด้วยก็คือเลข 3 ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 712 นะครับ 712 แนวทาง 10 บนนะครับ เลขเด่นแบบ 3 ตัวพื้นหลังสีขาว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสนบนเลขเด่น 4 ตัว ของแอดอินซีพเนจรทุกท่าน งวดที่ผ่านมาปรากฏว่า สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปนะครับไม่มี 6 ไม่มี 3 ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้า 3 งวด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย 1 เมษายน 2568 อาจารย์คำนวณได้ 1052 นะครับ จัดไปทุกท่านสนบนแอดอินซีพเนจร อาจารย์คำนวณได้ 1052 ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนของแอดยืนบุญเลิศนะครับแอดยืนใบเขียว งวดที่ผ่านมาหลักหน่วยของอาจารย์ก็เข้าอยู่นะครับมีเลข 3 หวยออก 563 สูตรหลักหน่วยของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ แอดยืนคำนวณได้ เลขเด่นทั้งหมด 6 ตัวนะครับมี 2 3 5 6 8 9 ทุกท่าน 2 3 5 6 8 9 ส่วนแนวทางหลักร้อยกับหลักสิบของอาจารย์ยังไม่ได้ให้มานะครับรอก่อน อาจารย์ให้สูตรคำนวณหลักหน่วยบนมาก่อนนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวพื้นหลังสีขาวของแอดฝน งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับมีเลข 3 หวยออก 32 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 4670 ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 ล่าง 10 ล่างงวดก่อนของแอดฝนก็มีเลข 3 นะครับแถม หลักหน่วยมาด้วยก็คือเลข 2หวยออก 32 นะครับงวดก่อน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 10 ล่างสูตรนี้แอดฝนคำนวณได้ 5 6 7 8 9 ทุกท่าน 5 6 7 8 9 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1/4/2568 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดฝนนะครับ ไปที่สูตรคำนวณหน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาก็มีเลข2นะครับหวยออก32สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับคำนวณได้6 7 8 9ถูกทัน ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาครับมาดูข้อมูลล่างรูปแบบนี้ของแอดหนาวน้ำค้างกันต่อ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ เลขเด่นคำนวณได้0กับ2 2มาทุกท่าน แล้วก็ข้อมูลชุด2ตัวของอาจารย์ทำได้2 3ก็มาเป็นตัวกลับ ย้อนหลังไปอีกงวดแนวทางของอาจารย์งวดนี้หลุดนะครับ ไม่มี54อาจารย์ทำได้94หลุดไปบน ถัดไปอีกงวดงวดนี้มี50ตรงๆนะครับ งวดใหม่ทุกท่านอาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้0กับ7นะครับ แล้วก็ข้อมูลชุด2ตัวของอาจารย์ทำได้ก็ตามที่เห็นทุกท่านอยู่ด้านล่าง ใครชอบใครตามก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดตัดนะครับ ชุดตัดของอาจารย์งวดก่อนก็มี2 3ครับ ทางเดินเลขก็คล้ายกันกับชุดเต็มเลยนะครับสำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านบน ชุดที่อาจารย์เลือกอาจารย์ชอบ มีอยู่5ชุดนะครับ มี71 72 73 74แล้วก็75ทุกท่าน71 72 73 74แล้วก็75ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดด้านบนนะครับ3ตัวของอาจารย์คำนวณได้695นะครับ695แล้วก็จะมีชุดกันด้วยทุกท่านมี696 959แล้วก็665 2ตัวของอาจารย์ทำได้95 96 65 66แล้วก็99ตามลำดับ แนวทางของแอดหนาวน้ำค้างนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับของแอดมินอุงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ ใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ตัวเด่นมีเลข2นะครับ ที่เข้าหลักหน่วย ส่วนชุด2ตัวที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้นนั้นหลุดไปทุกท่านไม่มี2332นะครับ เข้าแต่เลขเด่นสำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวามือครับ 1/4 2568 เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 0 แล้วก็ 2 ตัวของอาจารย์ทำได้ 02 04 06 แล้วก็ 09 ทุกท่าน แนวทางของแอดมินอุนะครับ ส่วนข้อมูลบนของอาจารย์ยังไม่ได้ให้มานะครับ รอก่อนนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดให้ด้วยใจนะครับ ชุดเต็มเหนือใต้ งวดที่ผ่านมามี 63 ทุกท่าน 63 ก็ไปด้านบนเข้าตรงๆหวยออก 56332 ทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ ใครรอใครตามใครถามหา อาจารย์ใจดีให้มาแล้วแคปหน้าจอให้ไวนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ แนวทางของอาจารย์ทำได้ ดังนี้นะครับมี 04 74 84 05 75 85 06 76 86 จับ 3 4 6 ใส่เข้าไปนะครับ แนวทางของแอดให้ด้วยใจ ชุดเต็มนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งของอาจารย์นะครับน้อยลง ชุดที่น้อยลงของอาจารย์งวดก่อนก็มี 63 นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ 53 เข้าเป็นคู่สลับ 2 งวดหลังสุดก็เข้านะครับสูตรนี้ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับอาจารย์ จับมาให้ 4 ชุดก็จะมี 05 85 04 กับ 84 ทุกท่าน 05 85 04 84 จับ 3 กับ 4 ใส่เข้าไป และนี่ก็คือแนวทางของแอดให้ด้วยใจนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดดุยพรัน งวดที่ผ่านมาแอดดุยพรันเข้าอยู่นะครับมี 32 ตรงๆสำหรับข้อมูลชุด 3 ตัวของแอดดุยนี่ ผิดไปตัวเดียวนะครับ 3 ชุดที่ให้มานี่ใกล้เคียงทั้งหมดเลยถูกทัน มี 532 539 แล้วก็ 659 นะครับ ประมาณนี้ทุกท่านงวดก่อน สำหรับงวดใหม่ไว้ฝั่งทางขวานะครับ1 เมษายน 68 2 ตัวของแอดดุย มี 81 84 74 แล้วก็ 85 3 ตัวอยู่ด้านบนได้ 374 874 แล้วก็ 784 ถูกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางของแอดดุยพรัน มาต่อกันที่ แนวทางแต้มล่างใบม่วงของอาจารย์วันชัย อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใครรอใครตามอยู่ งวดที่ผ่านมาก็มีแต้ม5นะครับหวยออก32 4งวดหลังสุด เข้าทั้งหมดนะครับสำหรับสูตรแต้มล่างของอาจารย์ งวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน อาจารย์วันชัยคำนวณได้1 3 4 6 7 8 9นะครับ ไปเต็มครับแนวทางแต้มล่าง แคปหน้าจอให้ไวนะครับ คำนวณได้1 3 4 6 7 8 9ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ